สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปลาค่ะ เรามาพบกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ เรามาพบกับ Honda Brio นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ รถ Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เติมได้หมดทั้ง อี ยี่สิบ ทั้ง เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ ขับดีๆ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้ได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลแน่นอนนะคะ ลูกค้ามาดูอะไรบ้างที่เราจะมีให้สำหรับที่ร้านเรานะคะ แม็กสวยๆ ตรงนี้เราแต่งจัดทรงมาให้เลยนะคะสี่ล้อเราแถมให้ฟรีแถมยางอะไหล่อีกหนึ่งเส้นนะคะ ไม่รวมกับทั้งหมดภายในตัวรถเราสปาให้แล้วนะคะ ตัวรถนะคะมาพร้อมกับด้านหน้าที่เป็นตัว Minor Change แล้วนะคะสำหรับ Honda Brio รถ ห้า ประตูคันนี้ที่ลูกค้าซื้อไปคุ้มมากๆนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ เราดูภายในกันหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้ว่ามีอะไรบ้างเนาะรถเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้นะคะ คล่องตัวแบบนี้ในเมืองใช้ได้ต่างจังหวัดใช้ดีนะคะแอร์นะคะมาพร้อมกับแอร์ดิจิตอลนะคะ ภายในไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเกียร์อัตโนมัติค่ะ มีตัวเสียบชาร์จแบต ยู เอส บี ครบนะคะ ตรงนี้เนาะภายในนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะทำทรงมาแบบสปอร์ตแล้วนะคะ รูปทรงของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ คันนี้นะคะที่ฮิตยังไงนะคะเขาเป็นรถห้าประตูที่ใครๆต่างถามหานะคะ แต่งนิดๆหน่อยๆนะคะ บอกเลยว่าเท่มากนะคะ ใครที่ถามหาคันนี้นะคะ แวะมาได้ที่ต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอน ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ค่ะ ติดต่อเข้ามานะคะที่เซลล์ปลาได้เลยนะคะดูรอบๆคันอีกรอบนึงนะคะสำหรับคันนี้ก่อนที่เราจะลากันไปสำหรับรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันคันนี้นะคะ ใครอยากได้แวะมาก่อนได้ก่อนนะคะ ใครมองผ่านผ่านไปไม่ได้ขับแน่นอนนะคะ แวะมาที่ต่อติ้วคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สานฝันคนมีรถสวัสดีค่ะ